เป้าหมายของเราอะอยากได้เงินเท่าไหร่ อยากได้เงินเท่าไหร่ เงินที่เรารู้สึกว่า เราได้ก้อนนั้นมาแล้วเราจะรู้สึกยังไง ให้ สมมุติว่าเราฝันอยากได้เงินสัก10ล้านใช่ไหม บั้นปลายฉันอยากได้เงินสัก10ล้าน 2ปีข้างหน้า 3ปีข้างหน้า ฉันอยากได้เงิน10ล้าน ฉันต้องคิดภาพในหัวฉันแล้วว่า ฉันในเวอร์ชั่นที่มีเงิน10ล้านแล้วอะฉันจะพูดยังไง ฉันจะเดินยังไง ฉันจะใช้ชีวิตยังไง ฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะหายใจยังไง ฉันจะมีความสุขยังไง ฉันจะกินอะไร ฉันจะไปไหน ฉันจะทำอะไร ฉันจะรู้สึกยังไง หลับตา ทุกครั้งที่หลับตา ให้เห็นตัวเองเหมือนตัวเองฉายอยู่ในหนัง เห็นภาพนั้นฉายอยู่ในหนัง มาตามสัญญานะคะ มาตามสัญญาวันนี้ที่บอกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย เราจะพูดในเรื่องของ การ manifest เงิน money is energy money is energy นะคะ วันนี้ก็ จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยที่พี่อินค่อนข้างที่จะอิน สุดๆในช่วงนี้ก็คือไปศึกษาเกี่ยวกับการ manifest เงิน การจะด้วยประโยคที่เขาพูดว่าการที่เราจะใช้ manifest ดึงดูดเงิน เราต้องเข้าใจก่อนว่า money is energy 80% work inside 20% work outside อันนี้ที่เป็น กูรูด้าน manifest เขา เล่านะคะ เขาสอนในคอร์สของเขานะคะ แล้วเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเธอจะสังเกตง่ายๆเลย บางคนน่ะ นักธุรกิจบางคนเขาทำงานหนักแบบหนักมากๆ หนักจริงๆ ถึงมีเงิน ล้านเป็น millionaire ในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งทำงานแบบ แทบจะไม่ต้องทำงานเลย แต่ เขาสามารถดึงดูดเงินได้เป็น millionaire ได้เหมือนกัน เขาถามว่าแล้วอะไรอ่ะ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำอยู่เบื้องหลังสิ่งนั้น เขาบอกว่าตอนที่เขาฝึก manifest เรื่อง money is energy ใหม่ๆเนี่ย ฝึกเรียนรู้ในเรื่องนี้ใหม่ๆเนี่ย เขาบอกว่า เขาก็ไปเจอคุณครูของเขานะ เป็น coaching เหมือนกัน คนนี้เขาก็จะผ่านการ coaching เหมือนกัน เขาก็เล่าว่า coaching ของเขาเนี่ยก็ถามว่า ไอ้ช่วงเวลาที่เธอทำงาน เธอทำงานหลายอย่าง แล้วใจของเธอมันวางอยู่ตรงไหน อะไรคือ เธอเข้าใจพลังงานของเงินมากน้อยขนาดไหน มันถึงทำให้เขาได้ตกตะกอน ซึ่งอันนี้ฉันว่ามันน่าจะต้องมาหลาย episode มากเลย เพราะว่าฉันกำลังไปตามดูกูรูท่านนี้อยู่นะคะ เป็นเขาชื่อว่าอะไรกันนะคะ วันนี้เราไปดูคลิปหนึ่งแล้วก็เราก็ short note มานะคะ เป็น short note ที่เราทำเพื่อเตือนตัวเอง แต่ว่าไหนๆฉันก็ทำแล้วนะคะ ก็จะทำเป็นคลิปมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย ซึ่งข้อดีของการทำคลิปของฉันก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันขี้เกียจอ่าน short note หรือว่าฉันลืม ฉันกลับมาดู YouTube ฉัน และฉันจะเข้าใจมันมากขึ้น เพราะว่าใน short note เราจะเขียนสั้นๆ แต่ว่าใน YouTube เราจะอธิบาย ภาพที่ฉันเห็นในหัว ให้พวกเธอฟังด้วย แล้วพอฉันกลับมาฟังอีก ฉันจะเป็นการย้ำเตือนตัวเอง อันนี้ที่เป็นเหตุในการทำ YouTube เนาะ เพราะว่า เรา short note หลายๆอย่าง แล้วเราก็ลืม เราก็เอามาทำเพื่อที่จุดมุ่งหมายแหละ คืออยากให้ทุกคนพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกัน และจุดมุ่งหมายอีกอันนึงก็คือว่า เมื่อไหร่ฉันลืม ฉันจะกลับมาดูตัวเองนะคะ นี่เป็น basic เลย Money is energy. Feel thankful. Avoid fear. Believe it enough for everyone. เงินคือพลังงาน จงรู้สึกขอบคุณ และจงหลีกเลี่ยงความรู้สึกกลัว แล้วก็จงเชื่อมั่นว่ามันมีมากพอสำหรับทุกคน มันมีมากพอ มันมีมากพอ เขาบอกว่าสิ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะดึงดูดเงินไม่ได้ เขาบอกว่าอันนึงที่น่าสนใจมากที่เลแกนพูดนะ ก็คือว่าทุกคนรวมไปถึงบทความนี้ก็มีอยู่ในหนังสือ Psycho Cybernetic นะคะ ที่เล่าไปแล้วในคลิปก่อนในอธิบายในอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าทุกคนจะมีเทอร์โมสแตทการเงินของตัวเอง เทอร์โมสแตทก็คือว่าให้ลองนึกภาพว่าเวลาที่เราเซตอุณหภูมิห้องให้อยู่ใน 23 องศาเนี่ย แล้วเราเปิด air condition ให้แอร์มันเซตห้องให้เราอยู่ใน 23 องศาเนี่ย เมื่ออุณหภูมิมาอยู่ในระยะ 23 องศาปุ๊บเนี่ย แอร์จะตัดแล้วเมื่ออุณหภูมิมัน drop ลง แอร์จะเปิดขึ้นมาใหม่ แอร์จะเริ่มทำงานใหม่เพื่อให้อุณหภูมิห้องมันอยู่ใน 23 องศา นี่คือเทอร์โมสแตทคือมันจะกลับมาใน state เดิมตลอดเวลา ก็เหมือนกันกับเรื่องของการเงินก็คือทุกคนจะมีเทอร์โมสแตทการเงินของตัวเองอยู่ว่าฉันต้องได้เงินเท่าไหร่ ฉันต้องได้เงินเท่าไหร่ ในหนังสือ Psycho Cybernetic เนี่ยเขาอธิบายว่ามันมีเหมือนกันนะ คนบางคนที่มีเทอร์โมสแตทว่าฉันจะต้องมีเงินเดือนละ 20,000 บาท หลักหมื่น มันก็จะทำงานทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน 20,000 แล้วพอเขาได้เงิน 20,000 ก็จะพอใจแหละ เขาจะหยุดแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับคนที่เขาเป็นนักธุรกิจเงิน 20,000 นี่คือเป็นเศษเลย เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีเทอร์โมสแตทของตัวเอง ก็อันเนี้ยเราอาจจะต้องกลับไปดูว่าไอ้เทอร์โมสแตทที่เรามีอยู่ในความเชื่อของเราว่าเราคู่ควรกับเงินจำนวนเท่าไหร่เนี่ยให้กลับไปดู เขาบอกว่าวิธีกลับไปดูง่ายๆนะเลแกนบอกอธิบายในคลิปของเขาที่เราไปฟัง อันนี้เอาย่อยมาให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก็คือให้กลับไปดูรายได้ของเราในย้อนหลัง 6 เดือน เงินเราอ่ะมันอยู่ใน range ที่เท่าไหร่ มันอยู่ใน range ที่เท่าไหร่ ไม่ว่าเงิน income อะไรอะไรเข้ามาเนี่ย มันอยู่ใน range ที่เท่าไหร่ นั่นแหละเงิน หรือแม้กระทั่งว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่ แล้วมันเหลือในบัญชีเท่าไหร่ นั่นแหละเทอร์โมสแตทที่เรามี เพราะบางคนเนี่ยเคยเห็นสามล้อถูกหวยไหม บางคนที่แบบกินหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ย เราเรียกว่าแล้วพอถูกหวยแบบ 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน แล้วเงินหายไปในพริบตา อันนี้เราเรียกว่าสามล้อถูกหวย เพราะว่าเทอร์โมสแตทของเขาคือเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนจน เขาเป็นคนที่ไม่มีเงิน เขาเป็นคนหาเช้ากินค่ำ นั่นคือเทอร์โมสแตทของเขา มันเลยทำให้ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่ สุดท้ายมันจะกลับมาที่ state เดิมนะคะ นี่เป็น basic เรื่องเกี่ยวกับ money is energy ก่อนนะคะ แล้วเขาบอกว่า ให้เขียนความวิธีทำยังไงที่เราจะสามารถดึงดูดเงินในแบบที่ ให้เราวางใจว่าเงินมันคือ energy ก็บอกว่าให้เขียนความเชื่อ แบบซื่อตรงกับตัวเองเกี่ยวกับการเงินนะคะว่า เรามีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับเรื่องเงิน ครอบครัวของเราสอนเกี่ยวกับเรื่องเงินยังไงบางครอบครัวจะสอนแบบนี้ เงินมันหายาก ต้องค่อยๆใช้หรือว่ากว่าจะได้เงินมาเราต้องทำงานทั้งนั้นแหละ เราต้องทำงานหนักๆเราถึงจะได้เงินหรืออีกอันนึงก็คือจะเป็นการที่เรามีหนี้หมายถึงว่าเราเป็นคนที่มีเครดิตดีบางครอบครัวก็จะสอนมาแบบนี้ ซึ่งถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้ในตัวต้องรีบแก้นะคะต้องรีบแบบเปลี่ยนความเชื่อตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะไปถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ หาความเชื่อใหม่ด้วยการหาความเชื่อใหม่นะคะ แล้วเขียนมันลงไปเพราะความเชื่อนี้จะทำให้เราจมลงก็อย่างที่บอกแหละว่า ให้เราสำรวจความเชื่อเกี่ยวกับเงินของเราอย่างของพี่นี่พี่จะเขียนเลยว่าฉันมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเงินของฉันเทอร์โมสตัตเงินของฉันคืออะไรอะไรที่คือความกลัวที่มันบล็อกเงินของฉันอยู่ทำไมฉันถึง manifest เงินมาไม่ได้สักทีแล้วพอทำไมฉันถึงมีเงินแล้วถึงพฤติกรรมฉันถึงเป็นแบบนี้ฉันเขียนแตกออกมาเลยนะคะแล้วมันจะทำให้เราเห็นความเชื่อของเรา มันจะทำให้เราเห็นความเชื่อของเราพอมันเห็นความเชื่อของเราเนี่ยมันจะเริ่ม work กับความเชื่อของเราแล้วว่าถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้แต่เราอยากเป็นแบบนี้เราจะต้องเปลี่ยนอะไรในตัวเองเราจะต้องเปลี่ยนอะไรในตัวเองเราจะต้องเอาความเชื่ออันไหนเข้ามา มันก็จะเป็นการ work กับความเชื่อใหม่ของตัวเองเข้ามานะคะเสร็จทีนี้ พอเรามีความเชื่อใหม่สิ่งหนึ่งที่จะสร้างทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดูด สรรพสิ่งแล้วก็เห็นว่าโลกเรามันอุดมสมบูรณ์ได้เนี่ยก็คือเราต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณก่อนขอบคุณในสิ่งที่เรามี เพราะว่าถ้าวันนี้เขาบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่รู้สึกขอบคุณโลกจะสมบูรณ์ได้ยังไง ยิ่งมองหาก็ยิ่งขาดยิ่งมองหาสิ่งที่ขาด สิ่งที่ยิ่งก็จะยิ่งขาดขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้เรารู้สึกขอบคุณสิ่งหนึ่งที่พี่เคยไปเรียนมาในเรื่องนี้เนาะเขาบอกว่าให้ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในแม้กระทั่งแบบกูรูคนไทยหรือว่าต่างชาติจะพูดเลยว่าให้ขอบคุณให้ขอบคุณเพราะว่ายิ่งเราขอบคุณเราจะรู้สึกว่าโลกมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ขอบคุณ แม้เพียงเล็กน้อยสิ่งเล็กน้อยสิ่งที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อก็ต้องขอบคุณขอบคุณมะม่วงที่มันออกลูกมาเต็มต้นเลยขอบคุณ เพราะว่ามันทำให้ฉันรู้สึกอุดมสมบูรณ์ขอบคุณ อาหารที่มีอยู่เต็มไปหมดเลยมันทำให้ฉันรู้สึกสมบูรณ์สิ่งที่ฉันฝึกนะอันนี้คือสิ่งที่ฉันฝึกเวลาฉันหลับตาฉันจะนึกถึง ขอบคุณที่พักของฉันขอบคุณที่พักของฉันเพราะว่าตอนนี้ฉันอยู่ในที่พักที่ฉันต้องการ การที่ฉันขอบคุณแบบนั้นได้คือฉันมองไปเห็นอดีตที่ฉันอยู่สถานที่ที่ฉันอยู่ที่นี่มันดีกว่าเดิมเยอะมากขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในตู้เย็นเต็มไปหมดเลยคืออาหารที่ฉันสต็อกไว้ มันเป็นภาพที่ฉันสร้างให้ฉันคุ้นเคยขอบคุณความเหลือเฟือที่ฉันมีอยู่ในวันนี้ขอบคุณเงินในบัญชีแม้เพียงเล็กน้อยขอบคุณแม้กระทั่ง attitude ที่เรามีต่อบัตรเครดิต attitude ที่เรามีต่อใบวาง ใบแจ้งหนี้ต่างๆนานาขอบคุณว่านี่คือเครดิตที่ทำให้ฉันได้ใช้จ่ายชีวิตได้อย่างสบายขอบคุณ คือพอเรายิ่งขอบคุณมันนะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า นี่คือพลังงานของความเหลือเฟือมากๆนะคะ สิ่งที่เราโฟกัส จะยิ่งโตนะคะ สิ่งที่เราจะโฟกัสจะยิ่งโตคำพูดของเราความคิดของเรามันมีพลังมาก ยิ่งเราโฟกัสอะไร สิ่งนั้นจะยิ่งเติบโต เราโฟกัส ความมั่งคั่งสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ สิ่งที่มีเหลือเฟือเต็มไปหมด เราจะยิ่งเห็นสิ่งนั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะถึงบอกว่า นี่คือพลังงานของความ abundance ของความมั่งคั่งสมบูรณ์ พอเราวางใจให้อยู่ในพลังงานของความมั่งคั่งสมบูรณ์ นี่คือพลังงานของความร่ำรวยแล้วสิ่งที่เราควร affirmation ตลอดเวลา เราควรจะย้ำซ้ำๆกับตัวเองก็คือ I love money ฉันรักเงิน and money love me เงินรักฉัน เป็นคำพูดที่เราควรจะย้ำกับตัวเอง แล้วก็ หยุดคำพูดว่า จนจังเลย ตอนนี้ไม่มีเงิน ตอนนี้ไม่มีเงิน จนจังเลย กินแกลบแล้วอะไรเงี้ย เป็นคำพูดที่เป็นคำพูดของความขาดแคลน ให้ลองพูดนะ สิ่งที่พี่พูดประจำย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองก็คือ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินหาง่ายมาก เงินอยู่ในอากาศ ฉันจะหาเงินเมื่อไหร่ก็ได้ เงินเข้ามาง่ายๆ โดยที่ฉันไม่ต้องทำงานหนักก็ได้ เงินหลั่งไหลมาจากทุกที่ทุกสารทิศ ยิ่งฉันจ่ายเงินออกไปเท่าไหร่ เงินจะเข้ามาหาฉันเท่านั้น มากขึ้นเท่าทวีคูณ อันนี้เป็น affirmation ที่พี่พูดเป็นประจำนะคะกับตัวเอง เราจะเห็นว่าใจเราอ่ะมันจะไม่จดจ่อกับความเครียดที่เงินหายไป ใจเราจะจดจ่อกับสิ่งที่เรามี นี่คือ energy ที่เราพยายามวางให้กับตัวเอง เพราะว่า money is energy ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ นี่เป็นสิ่งที่ฉันกำลังศึกษามากเลย ศึกษาในเรื่องของคำว่า money is energy มัน energy ยังไงวะ มัน energy ยังไงวะ แล้วพอเราศึกษาแล้วเราจะยิ่งเข้าใจ แล้วเราจะยิ่งแบบ ฉันอยากพิสูจน์มันว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันอยู่ระหว่างทางที่ฉันพิสูจน์เลยพวกเธอ เขาบอกว่าเงินไม่ชอบความหดหู่ เงินไม่ชอบความขาดแคลน ยิ่งเรารู้สึกว่าเราหดหู่ใบแจ้งหนี้เต็มไปหมดเลย เราเครียดจังเลย เธอสังเกตนะ อันนี้คือสิ่งที่ฉันสังเกตและฉันบอกว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันหดหู่แล้วฉันมีความรู้สึกว่าปัญหาประดังประเดไปหมดเงินไม่พอ ฉันรู้สึกว่าฉันยากจนมีแต่ใบแจ้งหนี้เข้ามา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม มันมีเรื่องให้ฉันเสียตังค์ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวรถก็พัง เดี๋ยวรถก็เสีย เดี๋ยวอันนั้นก็พัง เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องซ่อม เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอ มันจะมีเรื่องแบบนี้ให้เราเสียเงินตลอดเวลา มีเรื่องเข้ามาให้เสียเงินตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันวางใจปกติ ชีวิตฉันก็ปกติ แล้วบางทีก็จะมีรายได้ อะไรก็ไม่รู้อะเข้ามาแบบงงๆ หลายครั้งมากนะคะ หลายครั้งมาก เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เงิน is energy อะยิ่งเรา วางพลังงานได้ถูกแล้วเราออกแรงนิดนึงอะเงินจะเข้ามาเอง เงินจะเข้ามาเองนะคะทุกคน เงินจะเข้ามาเองนะคะ เขาบอกว่า visualize it how you talk to yourself how you walk speak How you speak if you are already have the money that you want อันนี้ ต้องบวกบทความนี้กับข้อความกับบทความของ เลแกนด้วยนะคะเขาบอกว่า embody it อะ embody it คือลอง go beyond อะ สมมุติว่าเป้าหมายของเราอะอยากได้เงินเท่าไหร่อยากได้เงินเท่าไหร่เงินที่เรารู้สึกว่า เราได้ก้อนนั้นมาแล้วเราจะรู้สึกยังไงให้ สมมุติว่าเราฝันอยากได้เงินสัก10ล้านใช่ไหมบั้นปลายฉันอยากได้เงินสัก10ล้าน2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้าฉันอยากได้เงิน10ล้าน ฉันต้องคิดภาพในหัวฉันแล้วว่า ฉันในเวอร์ชั่นที่มีเงิน10ล้านแล้วอะฉันจะพูดยังไงฉันจะเดินยังไงฉันจะใช้ชีวิตยังไงฉันจะรู้สึกยังไงฉันจะหายใจยังไง ฉันจะมีความสุขยังไงฉันจะกินอะไรฉันจะไปไหนฉันจะทำอะไร ฉันจะรู้สึกยังไงหลับตาทุกครั้งที่หลับตา ให้เห็นตัวเองเหมือนตัวเองฉายอยู่ในหนังเห็นภาพนั้นฉายอยู่ในหนัง แล้ว feel มันทุกอนูของเซลล์เราซึ่งอันเนี้ย วันนี้เป็นบทความที่ฟังวันนี้ของเลแกนดาเพิ่งนั่งฟังวันนี้เมื่อเช้าแล้วก็นั่งอ่านวันนี้เมื่อเช้าเพราะพี่ปริ้นบทความของเขาลงมาด้วยแล้วก็อ่านแล้วก็แปลด้วย ยังไม่ได้ย่อยดีแต่ว่าอันนี้คือแบบรวบรัดตัดตอนเล่าประมาณที่จำได้ของเมื่อเช้าให้ฟังแต่เดี๋ยวจะมาทำเป็นคอนเทนต์ เราอธิบายอย่างละเอียดนะใครไม่อยากพลาดก็กด Subscribe ไว้นะคะหยุด budgeting เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดนะคะใครเป็นแต่พี่เป็นนะคะพี่เป็นมาก กำหนด ตั้ง budget วาง budget เขียนตารางว่าฉันมีเงินเท่านี้ฉันต้องใช้เท่านี้ต้องใช้เท่านี้อันนั้นมันจะทำให้รู้สึกว่าจริงอยู่มันเป็นวินัยมันเป็นวินัยที่ดีข้อหนึ่งนะคะที่ควรทำแต่ว่าพอเราทำแล้ว ถ้าเราทำแล้วให้สังเกตแค่นี้ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันหนักใจมันขาดแคลนให้ทำครั้งเดียวให้ทำครั้งเดียวที่ดูว่ารายรับรายจ่ายของเรามันไปด้วยกันได้ไหมหรือเราต้องมีอะไรเพิ่มเติมเราต้องทำยังไง คิดมันครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นเดือนต่อๆมาแค่รู้ไว้แค่นั้นว่านี่คือวิธีที่เราต้องพัฒนาตัวเองเราต้องหา จุดนี้เราต้องพัฒนาข้อนี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่อยู่ระหว่างทางอย่าไปบัดเจ็ตมันแค่รู้ว่าเฮ้ย มันต้องทำแบบนี้มันต้องทำแบบนี้เราต้องหารายได้เพิ่มเท่านี้แต่อย่าไป freak out อย่าไปรู้สึกกลัวอย่าไปหวาดระแวงอย่าไปรู้สึกแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ให้รู้สึกสบายๆรับรู้รับทราบว่านี่คือค่าใช้จ่ายของเราปัจจุบันแต่ไม่ต้อง เอาใจไปจดจ่ออยู่ที่มันจนมันรู้สึกเครียดหรือมันรู้สึกขาดแคลนหรือมันรู้สึกกลัวว่า เราจะไม่มี เราจะขาดแคลนทุกคนกลัวใบแจ้งหนี้อันนี้นะใครเป็นเหมือนฉันฉันเป็นพอฉันอ่านพอฉันฟังบทความนี้ฉันเปลี่ยน mindset ฉันนะเขาบอกว่าทุกคนกลัวใบแจ้งหนี้หรือใบกู้เงินหรือว่า พวกบัตรเครดิตเขาอยากให้คิดมองใหม่อีกทีนึงเพราะว่าพอเรามองด้วยความกลัวเรามองด้วยความรู้สึกจน มันก็จะทำให้เรายิ่งรู้สึกขาดแคลนเข้าไปใหญ่ แต่ให้มองด้วยความรู้สึกว่า นี่คือสิทธิพิเศษของความมั่งคั่ง นี่คือสิทธิพิเศษของความมั่งคั่ง ฉันฟังอันเนี้ย ฉันก็ตรรกะกับตัวเองได้ว่า เฮ้ย เรามี mindset ตลอดว่า พอเราได้ใบแจ้งหนี้เราจะเครียด เราจะเครียด เราจะต้องไปจ่ายตังค์แล้ว สิ่งที่ฉันทำนะ สิ่งที่ฉันทำ ฉันรู้สึกว่าใจฉันจะเบาเมื่อฉันมีเงินในกระเป๋า ใจฉันจะเบาเมื่อฉันยังรู้สึกว่าฉันมีเงินในบัญชี สิ่งที่ฉันจะทำ ฉันจะไม่โฮ แล้วก็จะไม่ค้างบัตรแจ้งหนี้ไว้นานๆ เพราะว่าเราจะมีความกังวลว่ายังไม่ได้จ่ายไป ยังไม่ได้จ่ายหนี้เลยว่ะ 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 ใจมันจะรู้สึกแบบกังวลอะ กังวลเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้หนี้บัตรเครดิต หรือว่าเรายังไม่ได้ใช้หนี้กู้บ้านอะไรเงี้ย สิ่งที่ฉันทำนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอจะเป็นเหมือนฉันไหม แต่ฉันทำคือ พอฉันได้เงินมาก้อนหนึ่งปุ๊บ ฉันปิด ฉันจ่ายบัตรเครดิต ฉันจ่ายทุกใบแจ้งหนี้ของฉัน ฉันจ่ายเลย ฉันไม่รอดูเดท ฉันไม่รอกำหนดชำระ ฉันจ่ายเลย เพื่อที่พอเราจ่ายไปเสร็จแล้วอะเราจะเหลือเงินอยู่ในบัญชี แล้วเราจะรู้สึกว่านี่คือเงินของฉัน ฉันจะได้ไม่มานั่งกังวลกับหนี้ที่ฉันค้างอยู่ มันจะ อันนี้คือระดับใจมันจะเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ที่ต้องจ่ายอะไรออกไป ให้พูดเลยว่าทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่ายออกไป มันจะกลับมา100เท่าพันเท่านะคะ อย่าโฟกัสที่เงิน ให้โฟกัสที่ value ให้โฟกัสที่ value เพราะว่าความมั่งคั่ง การที่เราจะมีเงิน ทำไมเราถึงให้ลองถามตัวเองแบบนี้ ทำไมฉันถึงอยากมีเงิน 10 ล้าน ทำไมฉันถึงอยากมีเงิน1 ล้าน ทำไมฉันถึงอยากมีเงินก้อนจำนวนเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ เพราะอะไรอะให้ go beyond อะถ้าฉันมีเงินเท่านี้ฉันสามารถเป็นอิสระ ถ้าฉันมีเงินเท่านี้ฉันสามารถไปเที่ยวไหนก็ได้ ถ้าฉันมีเงินเท่านี้ฉันจะไม่ต้องเป็นพนักงานประจำ ถ้าฉันมีเงินเท่านี้ฉันจะซื้ออะไรให้ลูกหลานให้พ่อแม่ฉันก็ได้ ถ้าฉันมีเงินเท่านี้ฉันจะมีอะไร มันคือความ secure ให้ไป beyond จำนวนเงิน ให้ไปที่ value ให้ไปที่ความรู้สึก แล้วมันจะทำให้เราสามารถดึงดูด energy ของความมั่งคั่งเข้ามาได้ อีกอันนึงที่เขาแนะนำก็คือไม่ต้องใส่ไทม์ไลน์ สมมติว่าฉันอยากได้เงิน 10 ล้าน ฉันสมมตินะ 10 ล้าน ฉันต้องได้เงิน 10 ล้านภายใน 1 ปี แล้วมันไม่เกิดขึ้น หรือว่ามันกดดัน มันใกล้จะหมดปีแล้ว ฉันยังไม่ได้ มันจะกดดันตัวเอง มันจะกดดันแล้วมันจะไม่เชื่อ แล้วมันจะยิ่งเครียดนะ แต่ถ้าเกิดฉันบอกว่าอ่ะฉันเป็นคนที่มั่งคั่ง ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันใช้จ่ายได้อย่างเหลือเฟือ อะไรเงี้ย คือไม่ต้องกำหนดไทม์ไลน์ มันจะทำให้ใจเรามันเบามากขึ้น The more you give, the more you receive อันเนี้ยเรียนมาในนานๆมาแล้ว เขาบอกว่า แม้แต่คำพูดของหลวงพ่อจรัญก็พูดยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดก็ไม่มานะคะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามให้เราเริ่มแบ่งปัน แบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อย แบ่งปันแม้มันไม่ใช่เงิน แบ่งปันสรรพสิ่ง แบ่งปันความรู้ แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ เหตุผลหนึ่งที่ฉันทำ YouTube อะเธอ คือมันมีคอนเซปต์หนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากฝึกใจให้เป็นคนที่มีความรู้สึกมั่งคั่ง มีความเหลือเฟือ มีความ ล้นน่ะก็คือให้เราแบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นความรู้ อาจจะเป็นน้ำจิตน้ำใจ ฉันถึงมาทำ YouTube เพราะฉันมีความรู้สึกว่าเมื่อฉันเริ่มต้นที่จะแบ่งปันให้พวกเธอแปลว่าฉันเป็นคนที่มีมาก มีล้น มีเหลือเฟือ มีน้ำจิตน้ำใจ อันนี้มันจะเป็นการฝึกพลังใจของเรา ฝึกใจของเราให้เป็นคนคุ้นเคยกับการให้เป็นคนที่จะให้ได้คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองเหลือเฟือ คนที่จะให้ได้คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่ง ถึงให้ได้ ถึงมีมาก ฉันมีมาก ฉันให้ได้ มีความรักมาก มีความรักล้นมากเลย ฉันให้ทุกคน ในวันนี้ถ้าเรายังไม่มีเงินไม่เป็นไร เราแบ่งปันอะไรได้ก่อน เราแบ่งปันสิ่งนั้นให้ก่อน เราแบ่งปันสิ่งนั้นแล้ว ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ เราจะได้น้ำจิตน้ำใจกลับมา แบ่งปันจะทำให้จักรวาลรับเราเป็นลูกรักเขามากขึ้น อีกอันหนึ่งที่จะทำให้ใจเรามีความคุ้นเคยกับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความเหลือเฟือก็คือ ให้เธอลองซื้อของมาเยอะๆ เช่น ของมาเยอะตรงนี้คือสมมตินะ ซื้อแอปเปิลซื้อแอปเปิลมาใส่ตู้เย็น สต็อกไว้เลย 4-5 ลูก อุดมสมบูรณ์มาก ซื้อผลไม้ ฉันเป็นคนที่ฉันชอบสต็อกของกินไว้ในตู้เย็น เปิดมาเนี่ย บ้านฉันเนี่ย เวลาฉันกลับมาอยู่ คือเพราะว่าเราเป็นคน หิวง่าย หิวบ่อย แล้วก็เป็นคนชอบกินผลไม้อะไรเงี้ย เวลาฉันเปิดตู้เย็นอ่ะ หนึ่งคือฉันมีโยเกิร์ตอยู่ในตู้เย็น เป็นแถวเลย ฉันมีโค้กอยู่ในตู้เย็น เป็นแถวเลย ฉันมีผลไม้อยู่ในตู้เย็นหลายสิ่งเลย มันทำให้เรา มันจะฝึกใจเราให้รู้สึกว่าเราอุดมสมบูรณ์ เราอุดมสมบูรณ์ เราหันไปที่ไหนของกินเต็มไปหมดเลย เราหันไปที่ไหน เราหันไปที่ไหนของเหลือเฟือเต็มไปหมดเลย นี่คือการฝึกให้เราคุ้นเคยความอุดมสมบูรณ์ว่ารอบตัวเรามันอุดมสมบูรณ์มาก มันไม่มีอะไรขาดแคลนเลย อันเนี้ยก็เป็นการฝึก พอเราเข้าใจ พอเราฝึกแบบเนี้ย มันจะเริ่มทำให้ใจเราอะไปวางอยู่ใน energy ของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง พอใจเรามันไปอยู่ในความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเนี่ย เหมือนที่บอก money is energy money คือ abundance คือความมั่งคั่ง พอเราวางใจแบบนี้ได้อะ แล้วเราฝึกบ่อยๆ เรารู้สึกบ่อยๆ แล้วเรา embody ว่าเราคือคนที่มีเงินก้อนนั้นอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้เดี๋ยวฉันจะมา detail ให้นะ เธอดู EP นี้เสร็จ แล้วเธอค่อยไปดู EP ถัดไป เดี๋ยวฉันมาลงให้รายละเอียดให้ว่าวิธีการ embody ว่าเราเป็นคน ที่มีเงินก้อนนั้นแล้วอะ เราจะเป็นยังไง ฉันออกตัวก่อนว่าฉันก็อยู่ในเส้นทางระหว่างการ manifest เหมือนกัน ฉันก็อยู่ในระหว่างทางที่ฉันต้องการพัฒนาตัวเองให้ไปเป็น my millionaire version อะ my millionaire version อะฉันอยากเป็นคนแรกในครอบครัวที่ break down ออกมา break ออกมาจากความ ขาดแคลน ฉันอยากเป็นคนที่มั่งคั่ง ฉันอยากเป็นคนที่ไม่ต้องไล่ล่าเงินแล้วอะฉันอยากเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ ฉันอยากเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าชีวิตฉันมันอุดมสมบูรณ์ ฉันมีเหลือเฟือ ฉันมีมากพอ นี่คือเหตุผลที่ฉันมาฝึกเรื่องนี้ แล้วทุกกระบวนการที่ฉันเรียนรู้อะฉันอยากเล่าให้พวกเธอฟัง ฉันอยากเล่าให้ตัวฉันฟัง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉัน short note ออกมา ฉันมาเล่าเนี่ย มันคือการที่ฉันได้ทบทวน ทบทวนแล้ว ตกผนึก ตกความคิดตัวเองแล้ว ทบทวนแบ่งปันให้พวกเธอฟัง พอพวกเธอได้ฟัง พวกเธอเอาไปทำตาม หรือพวกเธอเอาไปต่อยอดกับความรู้ที่พวกเธอมี เธอก็ได้ประโยชน์ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉัน drop ฉันจำไม่ได้ ฉันแค่กลับมาฟัง ฉันก็ได้ประโยชน์ มันคือการแบ่งปัน แล้วก็มันเป็นเส้นทางที่ฉันก็เดินเหมือนกัน ได้ไม่ได้ไม่รู้ทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันได้อะเขามีคำพูดหนึ่งที่ฉันชอบใน way ของการปฏิบัติธรรม หรือว่าใน way ของการทำบุญ ซึ่งเอามาเทียบกันมันจะเห็นภาพชัดเลย เขาบอกว่า เราไม่รู้หรอกนรกสวรรค์มีจริงไหมอะแต่เราแค่ทำดีอะเพราะเรากลัวนรกสวรรค์ เพราะถ้าเกิดว่าพอตายไปแล้วตายห่ามีนรก แล้วเราทำเหี้ยๆไว้ตอนที่อยู่มีชีวิตอยู่อะแก้ไขไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำดีไว้อะมีนรกมีสวรรค์เราไปสวรรค์อยู่แล้วอะมันเหมือนแบบ เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ เราไม่รู้หรอก แต่มันดีกว่าเราอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรนึกออกไหมเออ ฉันก็เลยเอามาแบ่งปันกับพวกเธอ Money is energy เธอ วันนี้เรามาพิสูจน์เรื่องนี้กัน Money is energy เราจะทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว money is energy จริง ๆ หรือเปล่าฉันอะเชื่อเรื่อง manifest แต่ฉันเลือกเชื่อเรื่อง manifest ฉันเชื่อเรื่องการดึงดูด ฉันเชื่อเรื่องกฎของแรงดึงดูด ฉันเชื่อของการที่เมื่อเราต้องการอะไรแล้วเราเป็นสิ่งนั้นนะเราจะได้มันมา ฉันเชื่อเรื่องนั้น แต่ฉันพิจารณาตัวเองว่า ฉันอยากเป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งอะสิ่ง word หนึ่งที่ฉันไม่เคยได้ยินก็คือ money is energy ฉันเคยได้ยินคำว่า abundance ฉันเคยได้ยินคำว่า manifest เงิน แต่ฉันไม่เคยได้ยินคำว่า money is energy ฉันเคยได้ยินแต่ฉันไม่เคยเข้าใจ แต่ฉันไม่เคยใฝ่ที่จะศึกษาเรื่องนี้ จนกระทั่งฉันเริ่มแบบ เฮ้ยจริงๆ money คือ energy อะถ้า money คือ energy แล้ว energy แบบไหนล่ะ ที่ฉันจะวางใจได้ เป็น energy แบบไหนที่ฉันจะเข้าถึงมันได้ เรามาศึกษาเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันทุกคน ใครที่ชอบเรื่องแบบนี้ หรือว่าใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง กด Subscribe กดไลค์ไว้ แล้วใครอยากรู้ว่า money is energy ยังไง work ยังไง ทำยังไง กดติดตามไว้ เดี๋ยวฉันมาย่อยให้ฟัง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน Money is energy ทุกคน